ครับ ตกปลากดตรงนี้ คุณมีเวลาหนึ่งก้านธูป ในการที่จะพิชิตปลากด ให้ได้ เพราะว่า ถ้าน้ำขึ้นมาแล้วขยะเอาไปกินแน่นอน คุณจะไม่รู้เลยว่า เป็นปลาหรือเป็นขยะ แต่รู้สึกว่า ปลายคันจะมี การตอบสนองของปลายคันนะครับ นั่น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 เอาแล้ว ลงไปไม่ถึง5 นาที ถ้าตกสนุกสนุกนะครับ ต้อนรับแขกทั้งวันปรากฏแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเหมือนกันก็ตกเล่นๆครับ น่าจะกินแล้วล่ะ อย่า ดูลักษณะปลายคัน น้ำมันขยะเยอะครับ เลยมองไม่ออกเลยว่าเป็นขยะหรือว่าเป็น ปลากิน แต่รู้สึกว่าปลาจะกินแล้วล่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องตั้งกล้อง
ปลากินจริงด้วย สนุกสนุก